ตั้งแต่โอ้โห1 ปีได้แล้ว
ปีหนึ่งหนึ่งนะ
1 ปีแล้ว
ได้แล้ว
แฟนคลับตอบได้หรือเปล่าว่าเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ของคชา
เออ
อ้าวหนึ่งหนึ่งแรกสองสามแปดที่อะไร ซิงเกิลเท่าไหร่ฮะ
ใจเย็นใจเย็นเอาแบบที่เรานับอะเอาแบบที่เรานับอะ
หนึ่งใครบอกหนึ่งยกมือ ใครบอกสองยกมือใครบอกสาม ไม่กล้าเมื่อกี้เห็น
อ้าว เพราะคนยกหนึ่งไปหมดแล้ว
อ่ะซิงเกิลเท่าไหร่ฮะ
ซิงเกิลแรกครับผม
ซิงเกิลแรกในชีวิตเลยนะฮะแน่นอนว่าเราผ่านการทำงานมาพอประมาณแล้ว
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ซิงเกิลแรก2 ปีในฐานะศิลปินเนี่ย
ฮะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากชีวิตปกติบ้างฮะ
ก็ โหเยอะเลยนะพี่
เยอะใช่ไหมยังไง
เรื่องเปลี่ยนแปลง
เรียกว่าวงการบันเทิงในสอนอะไรบ้างดีกว่า
ก็ สอนถ้าถามว่าสอนอะไรผมว่าสอนหลาย ๆ อย่างนะครับอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็น
ครับ
เรื่องวินัย
ครับ
ครับ
ต้องมีอย่างแรกเลยเพราะว่าทุกคนคือทำงานเหมือนกันเพราะถ้าเรามาช้าหรือเรามาสายหรือเราไม่รักษาวินัยสิ่งที่เราควรจะรักษาไว้อะ
ครับ
งานก็จะเดินต่อไปไม่ได้
ใช่นี่สำคัญนะ
พองานเดินต่อไปไม่ได้ก็คนอื่นที่ร่วมงานกับเราเขาคงไม่อยากร่วมงานกับเราแล้วเพราะว่างานที่เขาต้องทำมันก็ใช้ไม่ได้
เออ
ถูกต้อง
อันนี้ได้ทุกอาชีพนะผมว่า
ใช่แล้วซึ่งการให้ความสำคัญของการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างเนี่ยเราที่เรารู้น้องคชาเนี่ยเป็นศิลปินโดยที่ยังอยู่ในสถานะของนักศึกษาเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมสองอย่างมันทำงานร่วมนะคือหัวเราะอะไรเหรอ คืออะไรเหรอ
มีรับลมคมในยังไงหรือเปล่า
ยัง นี่แค่พูดมาก็หัวเราะกันแล้ว
คืออะไรเหรอ
เฮ้ยนะ
คือจะบอกว่าเป็นนักร้องด้วยเป็นนักศึกษา
อ่า
ครับ
คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยกำลังใจสำคัญนะได้มาจากไหนฮะ
กำลังใจสำคัญได้มาจากไหนผมว่าเอาความจริงกำลังใจมันไม่ได้มาจากที่ใดที่หนึ่งมันมาจากหลาย
ครับ
ๆ ที่จากแฟนๆของผมก็นี่เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจจากที่บ้านก็เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจหรือจากตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจ
ครับ ครับ เออ
แบบว่าเราพยายามคิดอะไรที่แบบเฮ้ยเราอยากจะทำหรือแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำมันคงจะสนุกนะ
ครับ
มันก็เป็นการเรียกกำลังใจให้กับตัวเองได้เหมือนกัน
เออ
ผมว่าถือว่าเป็นการคืนกำไร
ถูกต้อง
มีกำลังใจให้มาคนที่ทำงานเขาก็อยากมอบความสุขให้กับคนดูเป็นเรื่องปกติ
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เราได้มีความสุขกับชาแน่นอนเพราะ
ครับ
ฮะ
อย่างที่บอกว่าน้องชามาร่วมสนุกกับพวกเราในวันคริสต์มาสแบบนี้วันนี้เป็น
ครับ
Bang of the Month ของพวกเราปิดปีส่งปีใหม่ด้วย
เออ ถูกต้อง
นะครับ
พูดถึงประเด็น Facebook นะฮะคชามาขนาดนี้แล้วนะฮะอยากให้คุณผู้ชมนะส่งมาบอกหน่อยนะครับว่านึกถึงคชาแล้วคุณนึกถึงอะไร
นี
เดี๋ยวเราแอบถามแถวนี้หน่อยไหม
่ ยกตัวอย่างหน่อยสักหนึ่ง
ยกตัวอย่างหน่อย อ่ะพี่ภาคลุยเลยฮะ ติด
คุณพี่คนนี้แล้วกันนะฮะคุณพี่ครับมุกนิดกับเพื่อนนะฮะ นึกถึงคชาแล้วนึกถึงอะไรฮะ เป็นคำ